ชอบจริงๆ
โอ้ชอบ
ชอบ ที่นี่คือรามอินทราซอยหกสิบเจ็ด มุมข้างหน้านู้นจะเป็นสถานีรถไฟ มุมนี้ก็จะเป็นบ้านคุณเอมค่ะ
แล้วก็เป็นบ้านของพี่สาวซึ่งขายกาแฟนมสดอยู่ค่ะ
สามีกับแม่ย่า แม่ย่าเวลาขึ้นบันได ข้ามไอ้บันไดข้ามถนนนะคะ เธอจะเหนื่อยมาก ร้านพี่หลวงกาแฟนมสดค่ะ มาดื่มกาแฟกันสักหน่อยค่ะ
ตอนนี้ต้องฟังเลยนะจ๊ะ
ไม่ไม่ไม่ตัวเองไม่เอา ขนมเจาะรูค่ะ แม่ยาบอกว่าอร่อย ขนมเจาะรูร้อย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  วันนี้ก็มาแวะของบ้านพี่หลวงกาแฟนมสดกันก่อนนะคะ แม่ยาบอกว่าขอน้ำหน่อย
Mal, mal Post.
แต่อันนี้โดนัทไทย
อย่า
โดโดนัท
Einmal.
แม่ยาติดใจขนมเจาะรูปักใต้ค่ะ
โดนัทไทยแลนด์
Einmal,
กิน
โดนัทไทยแลนด์
einmal, einmal Post. Moment.
ไปลองกินข้าวแล้วว่าเออ
มาตองกินข้าว
โอ้โอมา
เออขนมเจาะร
โอมาเบียง
ู
Schmeckt gut.
เบียง
อ๋อ
Mm.
เนี่ยชอบชอบขนมเจาะรูคืนนี้กินให้หมดนะคืนนี้กินให้หมด
ไม่ต้องกินข้าวเลยนะ
ชอบจริงๆขนมเจาะรูเป็นขนมเดือนสิบของคนปักใต้นะคะแต่ว่าสามารถหาทานได้ทุกฤดูกาลแล้วค่ะตอนนี้อร่อย จริงๆ
Weil das so süß ist, das schmeckt.
Ja, es so wie es war süß, Oma. มะม่วงแอปเปิล ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แอปเปิลมะม่วง
Das ist ja wohl ein.
พี่สาวให้ไอแอปเปิล
มะม่วงแอปเปิ้ล
ดีใจใหญ่เลย Möchtest du jetzt essen
Nein, nein.
แกบอกว่าเก็บไว้กินวันอื่นว่างั้น
Später, später.
อ่า
เดี๋ยวกินต่อเช้าได้
เออ
Das sieht ja selber.
จะบอกว่ามันอย่างใหญ่เลย
เออใหญ่
อืมดีใจนะเนี่ยมาถึงก็ได้นั่นได้นี่
โอ้ช็อก
ดอก
Schön.
เอาอียาโอ้ย
เอ๊ หวัดดีกับคุณเอมเป็นยังไงวันนี้เจอกับแม่ย่าสุดยอด
ดีใจแม่ย่ากลับมาแล้วแม่ย่ากลับมาแล้วแม่ย่ามาเมืองไทย
แม่ย่ากลับมาแล้ว แม่ย่ามาเมืองไท
อ่าซิดาปริน
ย สวัสดีค่ะนั่งนั่งนั่ง มาถึงร้านคุณเอมเราก็ต้องนี่เลยค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ส่วนของแม่ย่าเป็นเส้นหมี่แห้งธรรมดา ส่วนของวรุตาก็เป็นต้มยำเหมือนกันค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อ่าเล็กอะเล็กอะเล็กอะ แม่ย่าเกลี้ยงอีกแล้วค่ะเกลี้ยงอีกแล้ว
เช้าอีกมื้อที่กรุงเทพก่อนกลับปากช่องค่ะ แม่ย่า เก๊ มาทานอาหารเช้าด้วยกันค่ะ เรากำลังเดินทางไปที่ปากช่องค่ะ เราถึงปากช่องแล้วนะคะมาแมคโครมาซื้อกับข้าวเข้าบ้านก่อนค่ะ ดูสิแม่ย่าจะซื้ออะไร อ๋อสามีจะซื้อขนมปังปอนนู้นค่ะ แม่ย่ามาอยู่ที่นี่จะต้องทำหน้าที่ทำกับข้าวเธอก็เลย ก็เรียกว่าพาไปซื้อของว่าเธอจะปรุงอะไรจะใช้อะไร มาถึงบ้านไม่น่าเชื่อจากไปไม่นาน หญ้าขึ้นสูงขนาดนี้เลยค่ะ คือทุกที่ หญ้าขึ้นสูงมาก สามีเห็นตกใจ ฉันเพิ่งตัดไปก่อนไปแล้วทำไมกลับมามันเป็นแบบนี้ มาถึงสามีนู่นจัดการเลยค่ะ เขียว นี่คือเสาค่ะ ไป เดี๋ยวมามี่เอาข้าวให้กิน สมาชิก สมาชิกรอกินค่ะ นี่คืออาหารที่ลูกสาวฝากมาให้เสานะคะ เสาชอบใจใหญ่เลย เจ้าโชค ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงนะตัวเอง ชาเขียวก็ไปคุกโคลนดินแดงจากที่ไหนมาไม่รู้ค่ะ หน้าตามอมแมมหมดเลย ตัวนี้เป็นสเปรย์ฆ่าเห็บนะคะ ลูกสาวก็เอามาฝากเสาด้วยค่ะ เมื่อกี้ดูตอนที่เขาเอ่อกินอาหาร เห็บตัวดำๆเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่คืออาหารสุนัขที่เขาทิ้งแล้ววรุตาขนมาให้เจ้าโชค เจ้าชาเขียว เจ้ากระดำ ก็มีหลายแบบหลายอย่างมากๆเลยค่ะ เมื่อเขาทิ้งเราก็เก็บเอามาให้หมา นี่ค่ะ มีหลายแบบหลายอย่างเยอะมาก แบบเป็นม้วนแบบนี้ คือมันยังไม่หมดอายุนะคะ อย่างตัวนี้ดูง่ายๆ นั่นก็คือหมดปี สองพันยี่สิบหก นู้นแล้วค่ะ ส่วนตัวนี้หมดปี สองพันยี่สิบหก ด้วยเช่นเดียวกัน คือทุกตัววรุตาเช็คแล้วนะคะ ไม่ได้หมดอายุเลย คือแบบยังใช้ได้นานนี่ดูนี่แบบ สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบหก ส่วนตัวนี้อาหารที่เคยชี้ให้ดูแล้วนะคะว่าเขาก็หมดปี สองพันยี่สิบ อุ้ย ยี่สิบเจ็ด นู่นค่ะ คือเสียดายมากๆเลยนะคะ อาหารที่เขาทิ้ง เราก็เลยกลับมาเมืองไทยค้นจากประเทศเยอรมันมาเมืองไทยมาให้หมาค่ะ อ่ะ จบ กินช้าๆล่ะ นี่ให้ชาเขียว ไป จับสองมือ เทกิน ส่วนชาเขียวจับมือนึง อีกปากงัดมือนึง คือตอนนี้ชาเขียวก็มีปัญหาเรื่องของฟันกันนิดหนึ่งอะค่ะ ได้ไหมลูก หันมาทางนี้หมดแล้วค่ะ เจ้าโชคหมดแล้ว หนูอิ่มแล้วขอหลบแดดหน่อยค่ะ กองผ้าที่เราต้องเกลี่ยเข้าเครื่องซักผ้าค่ะ วรุตาหน้าที่ซักผ้า เพราะว่าช่วงนี้ฝนมาบ่อยเมื่อมีแดดก็ต้องรีบซักค่ะ เร็ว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 
Hör auf zu filmen.
เร็ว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 